ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The.in วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการกลับมาของรถถังระดับตำนานจากสงครามโลกครั้งที่ สอง กับเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาใหม่นั่นคือ T ยี่สิบหก E สี่ Super Pershing การฟื้นคืนชีพของขุมพลังแห่งสนามรบที่ถูกยกระดับสู่ยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีการออกแบบและสมรรถนะโดยรวม จุดกำเนิดแห่งตำนาน Super Pershing T ยี่สิบหก E สี่ Super Pershing เป็นรถถังหนักของสหรัฐอเมริกาที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ สอง เพื่อต่อกรกับรถถังเยอรมันอย่างไทเกอร์และแพนเทอร์โดยเฉพาะจุดเด่นของมันคือการติดตั้งปืน เก้าสิบ มิลลิเมตร เอ็ม สาม ที่ได้รับการอัปเกรดทำให้สามารถเจาะเกราะหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถังคันนี้มีเพียงไม่กี่คันที่ถูกนำไปใช้งานจริง แต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีรถถังในยุคใหม่ สองพันยี่สิบหก การฟื้นคืนชีพของ Super Pershing ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพและผู้ผลิตอาวุธสหรัฐอเมริกาได้ร่วมกันฟื้นฟูชื่อ T ยี่สิบหก E สี่ Super Pershing ขึ้นมาใหม่โดยใช้แนวคิด คลาสสิกแต่ล้ำยุค ซึ่งตัวรถได้รับการออกแบบให้คงเอกลักษณ์ของเวอร์ชันดั้งเดิมไว้ แต่ภายในได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งระบบเกราะปืนหลักเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดีไซน์ภายนอกที่สืบทอดจิตวิญญาณเดิม รูปลักษณ์ของ Super Pershing สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษารูปทรงกล่องที่แข็งแรง เสริมด้วยแผ่นเกราะพิเศษด้านหน้าเหมือนรุ่นต้นฉบับ มีการเสริมเกราะคอมโพสิตและ Reactive Armor เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในสมรภูมิยุคปัจจุบัน ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงด้วยระบบกันกระเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกทำให้สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามภูมิประเทศ อาวุธและระบบควบคุมที่ทันสมัย Super Pershing เวอร์ชันใหม่นี้ติดตั้งปืนใหญ่ smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงอัจฉริยะที่สามารถระบุเป้าหมายและปรับวิถีกระสุนอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท รวมถึงกระสุน Smart Shell ที่ควบคุมด้วย จี พี เอส และระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้อีกด้วย เครื่องยนต์และสมรรถนะที่เหนือกว่า หัวใจของรถถังคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าที่ทำให้รถหนักกว่า ห้าสิบ ตันสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่ารุ่นเก่า ระบบเกียร์อัตโนมัติและระบบควบคุมผ่าน เอ ไอ ทำให้การขับขี่คล่องตัวแม้ในภูมิประเทศที่ซับซ้อน เทคโนโลยีดิจิทัลและระบบการรบอัจฉริยะ Super Pershing สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการตรวจจับเป้าหมายวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และสื่อสารกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบป้องกันแบบ Active Protection System เอ พี เอส ช่วยสกัดกั้นขีปนาวุธและกระสุนต่อต้านรถถังก่อนจะถึงตัวรถ เพิ่มความอยู่รอดในสนามรบอย่างมาก จากอดีตสู่อนาคตของรถถังอเมริกัน T ยี่สิบหก E สี่ Super Pershing ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการรำลึกถึงตำนานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสานประวัติศาสตร์เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์การพัฒนายุทโธปกรณ์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของสงครามยุคใหม่ และยังคงรักษาเอกลักษณ์อันทรงพลังไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ บทส่งท้ายจาก The.in นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ T ยี่สิบหก E สี่ Super Pershing เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่นำอดีตมาสู่อนาคตอย่างภาคภูมิ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของรถถัง เทคโนโลยีการทหารและยานพาหนะยุทธวิธีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง The.in แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป